ผมมัน ขึ้นเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีผู้ที่ติดตามวรนัน Channel นะคะ วันนี้นะคะแนนก็กำลังจะพารถ บี วาย ดี นะคะ ไป
คุณเกินขีดจำกัดความเร็ว
ติด ติดไอ้นั่นอะติดตั้งหน้าจอ ที่ดูหนังฟังเพลงได้ดู YouTube ได้โดยที่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องใส่กล่องใช่ไหม ไม่ต้องใส่กล่องแล้วก็ ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็เดี๋ยวมีพี่คนหนึ่งนะคะ ที่อยู่บางแคเขาจะทำให้นะคะ เขาก็อยู่ในแก๊ง บี วาย ดี เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ตอนนี้กำลังเดินออกเดินทาง จากสระบุรีแล้วนะคะ น้องพร้อมเพิ่งหลับเมื่อกี้มาคุณยายมาด้วยนะคะ คุณยายอาการดีขึ้นแล้ว
ถามนี่อากาศเป็นไง
ฮะ
ถามอากาศนี้เป็นไง
อาการคุณยายเมียเมียเป็นยังไงมั่งอาการดีขึ้นยัง
ปวดท้องไหมครับ
ท้องเสีย ท้องเสียอาหารเป็นพิษดีขึ้นยัง
ดีแล้วท้องมันก็หายเทวัดไก่
ดีแล้วเหลือแต่หวัดอย่างเดียว เป็นหวัดนี่เป็นตั้งแต่ก่อน ก่อน ก่อนท้องเสียนะทุกคน เหลือแต่หวัดอย่างเดียว นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวแนนถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอ โอ้ยเจ็บคอ ตอนนี้กำลังรอพี่เขามานะคะ ก็รออยู่ที่ น่าจะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคนรอพี่เขามาก่อนเพราะพอดีพี่เขาทักมาบอกว่าติดธุระอยู่ที่โรงพยาบาลพระประกอบ โรงพยาบาลประกอบเก้าหรือพระประกอบอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะ ก็เลยรอพี่เขา เด้อเด้อเด้อนางเด้อนี่นะคะ บริเวณนี้ อากาศก็ดีนะคะ ดีที่ไม่ตาย คือร้อนมาก นี่นะคะ เดี๋ยวรอพี่เขามาก่อนเด้อทุกคน คือเจ็บคอเหมือนจะเป็นหวัดติดยายแน่เลย
ครับก็ให้เป็นไฟล์ของผมเองนะครับ ก็คือให้ copy มาใส่แฟลชไดรฟ์นะครับแล้วเวลาจิ้ม
อือฮึ
ปึ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นเด้งให้ใส่ password password มันคือสองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่ง
อันนี้หนูต้องจำไว้ไหม หรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องครับในโน้ตมีครับ
อ๋อ
แล้วก็ติดตั้ง นี้ยุคใน generation ใหม่ครับ มันเลยติดตั้งง่าย
อือฮึ
นะครับ ตัวไหนไม่เอาเดี๋ยวไปกดลบเอาครับ
ค่ะค่ะ
ผมติดตั้งไว้ให้หมดก่อน
บ้านอยู่นี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ แต่นี่ที่วันนี้ดึกเลยกลับบ้าน
<laughs> อยู่แถวไหนครับ
สระบุรี
โอ้โห
เลยสระบุรีไปอีกยี่สิบกิโลนะ
อือหือ
ไม่ใช่ตัวเมืองนะ
หนูก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ก็เลยแบบ
แล้ว
อำเภอ
มีแต่แฟนอะ
ก็รอนะ
แก่งคอย
คอยดูคอยศึกษา
อยู่อำเภอแก่งคอย ห่างสระบุรีไปอีกยี่สิบกิโล
รอแป๊บนึงครับ มันจะไล่ติดตั้งให้ครับ
ค่ะ
รอบนี้มันไม่ต้องแกะนะ ปกติจะแกะ
อ๋อ
ที่เขากวนอ้างว่าประกันขาดกันนะ
เออ
ครับ
พี่พี่ติดที่ไหนดีแล้วถูกอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้เหมือนกันเลยเรื่องนี้
อ๋อ
พี่น้องไอตัวข้างหลังพี่เอาออกมันก็เลยลึกลงไปเหรอ
มันมันมันไม่ได้เอาออกครับ มันปรับระดับได้ครับ
อ๋อปรับได้เหรอ
ครับ
เออปรับลงไปอีกได้
เออเออ เออเราจะได้แบบเอาไว้ไว้ใช้คนของ
เนี่ยครับหรือว่าเวลาเราไว้ดูแบบพวกข่าวพวกเนี้ยครับ ผมก็มาใช้พวกนี้ดู ผมปกติผมไม่ค่อยชอบดูทีวีบนนี้ อันนี้มันมีถ่ายทอดสดด้วยครับ คือคุณไม่ต้องสมัคร
ดูบอลอะไรก็ได้หมดเลยครับพี่
ใช่ อันนี้ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่ ผมชอบดูตัวนี้
ถ้าผมจะเข้าไปดูก็เข้าแอปอันนี้ครับเหมือน
ใช่สมัครสมาชิกครับ มันก็เหมือนกับจ่ายรายเดือนเนี่ยครับ
โอ้ทำเป็นไหม โอ้ทำเป็นแล้วใช่ไหม
เหมือนใช้มือถือเลย อันนี้ผมก็สมัครสมาชิกไว้ ผมมองว่ารายปีมันคุ้มกว่าครับ รายปีตัวนี้มันสามพัน แต่ว่ามันมีครบทุกอย่าง มีทุกอย่างเลย มีมี Netflix